จ้างให้ผมก็ไม่กลับไปเรียนแล้วใครๆก็ติดทีมหมดยกเว้นผม
เชลดอนลูกต้องไปโรงเรียนนะจ๊ะ
มันใช่แล้วลูกอย่าให้เรื่องแค่นี้เป็นอุปสรรคกับลูก ลูกจะต้องกลับมายืนหยัดและเผชิญหน้ากับวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่นต่อไปเนอะแม่เนอะ
เออเออแม่คิดว่าในเมื่อลูกเอาดีทางทุนนักกีฬาไม่ได้ก็ควรเอาดีทางการเรียนแทนแต่ว่าเรารักลูกไม่ว่าลูกจะติดทีมไหมแค่ลูกพยายามก็พอแล้วครอบครัวเรายังภูมิใจในตัวลูกเสมอไม่มีวันเปลี่ยน
ขอบคุณนะฮะจริงด้วยเรื่องแค่นี้เองแค่เรื่องแข่งขัน
แล้วคลิกก็กลับมาขว้างลูก
แต่คลักสกัดไว้ได้เป็นการเล่นที่สวยสด โอ้ ว้าวไม่อยากรู้ว่าเราก็แรงเยอะ
เล่นกีฬาก่อนหม่ำข้าวเช้าพอแล้วไปโรงเรียนได้แล้วลูกๆรีบไปแปรงเปลือก
โถ่เอ้ยป้าป๋าเราก็แค่จะเอาอย่างฮีโร่ของเราเท่านั้นน่ะ
เห็นไหมเชลดอน
ใช่เฮอร์แมนเขาต้องได้เป็น quarterback
ใช่ฉันเห็นมาพอแล้ว